หลังจากที่เราใช้เลเซอร์เป็นตัวกำหนดหาระยะของแนวเสาได้แล้วนะครับ เสาที่จะเอามาตั้งจากจุดนี้ขึ้นไปจุดนั้น เราได้แนวเสาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ใช้เลเซอร์ตัวนี้นะครับ เลเซอร์วัดระยะนะครับ จะเป็นเลเซอร์ดิจิตอลนะครับ ให้นำมาวางจุดที่เราทำการ mark ไว้ที่เป็นแนวเสานะครับ แล้วก็ยิงขึ้นไปเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีแสงเลเซอร์สีเขียวนะครับ หลังจากเรากดเรียบร้อยเราก็กดเพื่อหาระยะ กด 2 ครั้งเพื่อความชัวร์นะครับ ผมก็จะได้ระยะของแนวเสาต้นนี้และความยาวของเสาต้นนี้แล้วนะครับ ผมจะให้ trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เวลาที่เราวัดไปแล้ว ในกรณีของผมนะครับ มันได้2เมตร80 แต่เวลาที่เราจะเอาไปตัดนะให้เราทำการลดลงไปประมาณ 1-2 มิลนะครับ ก็อยู่ที่หน้างานเลยว่าเวลาท่านใช้เลเซอร์พวกเนี้ยท่านจะเข้าใจโดยธรรมชาติของมันเลยว่า เอ้ย ถ้าเราเอาขนาดที่มันเป๊ะๆเลยเนี่ย เวลาเอาเสามาติดตั้งนะมันจะคับ มันจะแน่น มันต้องต่อเข้าอย่างเงี้ย โอกาสที่เสามันจะบิดตัวอะไรเงี้ยมันมีนะครับ ให้ลดลงไป 1 มิลถึง 2 มิลนะ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจเองนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมให้แนวทางวิธีการใช้เลเซอร์วัดระยะแค่นั้นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ